ทักทายสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมันกระดองหมูหวานครับแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี Facebook ครัวพ่อหมันกระดองหมูหวานครับลงทงคือเก่าครับมาเลี้ยงงัวนะฮะมาหาอาหาร มื้อนี้สิพากินอาหารชั้นสูงเลยนะครับสิพากินอาหารชั้นสูง เอาปวดแสบปวดท้อนครับคันแม่นเมนูนี่ก็ได้ครับเฮาเคยก้อยไข่มดแดงเคยอูเคยอ๋อแต่ว่าเฮาบ่ทันได้หมกนะฮะมื้อนี้สิหมกไข่มดแดงสู่พี่น้องกินเด้อครับเด้อไปชมวิดีโอเตรียมได้ในช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ ฝนยังมาได้มาอยู่ครับอุบล ส่งมาในเด้อครับเด้อมองใดฝนหลายครับส่งมาให้แหน่พอได้กินอึ่งแม่ไข่เนี่ยครับ ก่อนอื่นเฮาสิดังไฟไว้ให้เป็นถ่านก่อนนะครับเพราะว่าเฮาสิหมกนะครับผม เฮาสิใส่ถ่าน เฮาสิบ่ใส่ความลุกของ ของไฟนะครับเฮาสิใส่ถ่านครับอืม ก็เลยต้องดังไฟไว้ก่อน ให้มันเป็นขี้เถ้าร้อนๆนะนะ ล่มครับล่มล่มแต่ว่าบ่มีฝนครับบ่ทันได้มีฝนครับอุบล ก่อนอื่นเฮาสิตำพริกก่อนครับเพื่อเพิ่มรสชาติ ให้กับ หมกไข่มดแดง เฮาสิตำพริกใส่น้ำเพราะว่าบ่มีเด็กน้อยกินน้ำครับ ก็ พอตำพริกแล้วเฮาก็สิเอาไข่มดแดงลงครับ มดแดง มันจะมีทั้งไข่ฝาแล้วก็ไข่ตรงนะฮะผมไปแย่มากครับ เฮาสิปรุงก่อน ปรุงก่อนค่อยหมกนะฮะ บางคนก็หมกหม้อก็ได้ครับหมกใส่หม้อก็ได้ แต่ว่าผมอยากได้แบบ บรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮาหมกเอานะฮะ เราจะใส่ ปลาร้านะครับผม อ่า ปลาร้าแล้วก็น้ำปลา อ่าน้ำปลา ต่อด้วยผงนัว อืม อันนี้ใส่หลายแสบหลาย ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า นะครับผมอืม ผมเนี่ยมัก มักเฮ็ดให้มันสุกครับไข่มดแดงเพราะว่าถ้ากิน ถ้ากินบ่สุกแล้วนี่นะครับผม มันสิคล้ายๆครับ เขากินก้อยกุ้งครับมันบ่มีแห้งท้องแหมบ่มีแห้งท้องครับอืม อ่ะเฮาสิ อันนี้แล้วนะครับผม ใบตองเฮาต้องเอามาขางไฟก่อนครับให้เขาอ่อน เวลาเฮาหมกเขาจังบ่แตกใบตองจังบ่แตกนะครับผม นะใบตองจังบ่แตกนะครับเอามาขางไฟล่นไฟก่อน มันจังอ่อนครับเวลานั้นครับ อืม จังบ่แตก ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปหมกครับ นี่ ตอนนี้เฮากะสิ ตักหมดไข่มดแดงลงครับ เราจะหมกนะครับผม บางคนคันบ่มักยากก็หมกใส่หม้อเลยครับเอาอ๋อใส่หม้อเลยบ่ต้องใส่ใบตอง แต่ว่าคันหมกแบบนี้นะครับมันสิหอมใบตองครับพี่น้องครับหอมใบตอง อืมหอมใบตองเราจะใส่ลูกโดดด้วยนะครับผม ใส่ลูกโดดนำ ขาดบ่ได้ครับคือผักอีตูครับ ผักอีตูเพื่อความหอมนะฮะใส่ ใบผักอีตูพร้อมครับ เรื่องการหมกนี่ผมก็บ่ถนัดปานใดเพราะว่าผมหมก ห่อมันบ่ค่อยงามนะครับ <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับผมนะ เฮาบ่ได้เอางามเนาะเฮาเอาแซ่บครับ เอาแซ่บเอาแซ่บ ก็สิได้อยู่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้อยู่ตัว งามอยู่ ตอนนี้เขาไปหมกไฟครับ มื้อนี้ก็เป็นหลัวๆครับเป็นหลัวๆเป็นฟ้าบ่เปิดครับแต่ว่าบ่มีฝนครับฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นทางอำเภอ โขงเจียมเขมราฐนะครับที่อยู่ต่อแม่น้ำโขงต่อกับประเทศลาวครับ เฮาบ่ต้องใส่ไฟแห้งครับใส่ไฟอ่อนๆ ขางไปเรื่อยๆครับอืมขางไปเรื่อยๆ นี่คือการหมกนะฮะ หมกไข่มดแดง โอ้มีน้ำนัวพร้อมพี่น้อง มีน้ำนัวพร้อม มีน้ำนัวด้วยนะครับผม ป๊าดพี่น้อง คักแล้วครับคักแล้ว ถึงหอมกลิ่นควันไฟครับถึงหอมผักอีตู นะฮะ หอมกลิ่นควันไฟหอมผักอีตูครับ เห็นไหมครับ อืม แซ่บเด้พี่น้อง มันเริ่มสิเป็นแม่เป้งเบิดแล้วครับ จะน้อยก็เบิดกินได้นี่ เริ่มสิเป็นแม่เป้งแล้วนะครับอืม มาเด้อมาเด้อ กินข้าวน้ำกันครับ หมกไข่มดแดง กินข้าวน้ำกันครับ หมกไข่มดแดงเดี๋ยวผมสิซิมมึงก่อน แซ่บบ่ หอม หอมผักอีตูน้ำ เริ่มจะเป็นแม่เป้งแล้วครับ ว่าตุลากันยา แม่เป้งของมดแดงสิออกไปสร้างรัง นั่นคือนางพญาครับแม่เป้งครับ มันสิหอมใบตองหอมควันไฟครับหอมผักอีตูนะครับผมอืม สำหรับผมผมมักกว่าก้อยเพราะว่าผมกินก้อยไข่มดแดงย่ำเนี่ยมันบ่ค่อยอยู่ท้องคล้ายๆเฮากินก้อยกุ้งดิบนะฮะ ฝาก เป็นเจ้าของช่องนำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นเจ้าของช่องนำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ มืดมาแล้ว จักสิฮอดบ่ฮอดนะครับผมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อสบายดี